สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ไปได้ รวมสกอร์สามประตูต่อสองครับ นัดนี้ทีมชาติไทย เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากลูกยิงของธีราทรบุญมาทัน จบเกมแล้วเรามาฟังคอมเมนต์ แฟนบอลในอาเซียนกันบ้างครับ ว่าเขาคิดเห็นอย่างไร เขาอวยพรเขาอวยพร กล่าวถึงทีมชาติไทยว่าอย่างไรบ้างครับ มาเริ่มกันด้วยครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งครับ ฉันมั่นใจเสมอ ทีมประเทศไทยจะชนะทัวร์นาเมนต์นี้อย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่เวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ รอบรองชนะเลิศกลับบ้านโดยสายการบินเวียดนาม ประเทศไทยดีที่สุดราชาอาเซียนน่าทึ่งประเทศไทย ฉันมาจากอินโดนีเซีย ระดับเดียวกันแต่ประเทศไทยเล่นช่องมากกว่าไม่มีการโจมตีด้านข้างแต่ยังสร้างสรรค์เกมในหลายรูปแบบ เวียดนามเฉพาะเคาน์เตอร์โจมตีบอลยาว แม้ว่าผู้เล่นหลัก จะ ขาดไปหลายคนทีมไทยยังรักษาแชมป์ไว้ได้ แข็งแกร่งมาก Thailand King of Champion King of ASEAN เวียดนาม King of เอ็ม เอ็ม เอ ประเทศไทยสมกับแชมป์เล่นได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ โดยไม่ต้องซื้อกรรมการและ ไม่สกปรกลักษณะของปาร์คฮังซอ เวียดนามดีพอกับพม่าและบรูไน ผู้ชนะที่น่าเบื่อของ เอ เอฟ เอฟ แฟนคนนี้สงสัยจะ คิดว่าไทยได้เยอะแล้วได้จนน่าเบื่อไปเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยอีกครั้ง ประเทศไทยเป็นแชมป์เมื่อไหร่อินโดจะเป็นแชมป์หวังว่าปีหน้าอินโดจะเป็นแชมป์บ้าง ในรุ่นต่อไปหวังว่าจะได้เห็นมาเลเซียกับอินโดในรอบชิงชนะเลิศ ทำให้มันเกิดขึ้นทันที สงสัยจะเป็นแฟนบอลมาเลเซียครับคนนี้ ยินดีด้วยประเทศไทยรักคุณจากประเทศอินโดนีเซีย คนนี้ แฟนบอลเวียดนามครับมาคอมเมนต์เวียดนามอยู่ในใจตลอดไป คุณไม่เบื่อกับการกินถ้วยใบนี้หรือ มันมาจากกระป๋องพลาสติกที่ไหน ประเทศไทยการจัดการฟุตบอลที่ดีเล่นยอดเยี่ยมด้วยความนับถือจากบาหลี